ชาวราศีกุมทุกท่านครับใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คดวูวันแม่นจนหน้าตกใจโหราศาสตร์ดังจากทั่วประเทศไทยได้ทํานายทายทักดวงของชาวราศีกุมเอาไว้ว่านับตั้งแต่ต้นเดือนนี้จนถึงสิ้นปี2567ดวงของชาวราศีกุมนั้นเกิดการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ ดวงมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัวดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนักตัวของท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมากถึง250ล้านบาทนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปดวงของท่านนั้นได้ฟังแล้วถึงกับคนลุกชาวราศีกุมนั้นดวงทางด้านการงานดวงทางด้านการเงินดวงทางด้านความรัก และดวงทางด้านโชคลาภของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงมากดีกันไปหมดทุกอย่างดีขึ้นแบบก้าวกะโดดแบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทันดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทำการงานอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่างดีแบบลังเอาไว้ก็ไม่หยุดฉุดเอาไว้ก็ไม่อยู่จะเปลี่ยนจากดวงที่ร้ายๆให้กลับกลายเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้วจากเมื่อก่อนจากที่ตัวของท่านไม่เคยมีอะไรเลยแต่นับจากนี้เป็นต้นไปเงินทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ลังไลมาเทมาเทวดาทุกชั้นฟ้า จะลงมาคุ้มครองไม่ว่าปัจจุบันนี้ตัวของท่านจะมีโรคภัยอะไรอยู่โรคภัยเหล่านั้นก็จะหายไปหมดทุกอย่างไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัยหมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกคุมไหนก็ไม่กล้าคิดที่จะมาใกล้อีกต่อไปแล้วท่านใดที่เกิดในราศีกุม สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคาะเข็นหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับทรัพ์ก้อนใหญ่กลางเดือนนี้ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโชคครั้งยิ่งใหญ่จะล่นทับ ชีวิตถึงข่าวรู้ยไวจะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีกุมบอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคครั้งยิ่งใหญ่ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่าน จะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหาว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบลูเป็นอันขาดให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งพร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมาเพื่อส่งกระแสบ,บุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลละโลกเพื่อให้คนที่เกิดในราศีกลุ่มนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทองเลือกินเลื่อใช้จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบตบความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลังไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้นเหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษาจะมีโชคจะมีลาบก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาจะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยัง้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับชับแบบไม่ทันตั้งตัวเตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับสวัสดีครับชาวาลาัคนาราศีคนที่เกิดในราศีกุมทุกท่านท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่ มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้นและนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ที่เกิดในราศีกุมแล้วที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆเพราะดวงของท่านที่เกิดในราศีกุมนั้นในเดือนนี้ลาหงยายครั้งใหญ่ราศีกุมนั้นเตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลยเพราะตัวของท่านนั้น กำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้วตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีกุมเอาไว้ว่าตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไปเพราะว่าเดือนนี้ราหูได้เคลื่อนย้ายทำให้ตัวของชาวราศีกุมนั้น ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนนี้ดวงชีวิตจะพลิกผันจากดวงชะตาที่เคยลายๆจะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ไม่เคยมีภายในเดือนนี้จะกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝึดเกลงอยู่บ้างแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปการเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่งถ้าวีคูณมากยิ่งขึ้นจนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนนี้ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็จะมีกำลรกำไรหรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่างและดวงของชาวราศีกุมในเดือนนี้ได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่าในเดือนนี้นานตัวของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปธรรมค้ำชูคนที่เกิดในราศีกุมดวงเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโกระภับนั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายลาหูได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจดวงชะตาของชาวราศีกุมที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหนสองสามสี่ตัว รวมไปถึงรางวันที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่าชาวราศีกุมนั้นจะได้ดังความปัดท่านถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานของท่านที่เกิดในราศีกุมดวงทางด้านการเงินของชาวราศีกุมนั้นหลังจากในเดือนที่ผ่านมาการเงินอาจผืดเครื่องบ้าง พอตกมาเดือนนี้การเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆแทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดลังเอาไว้ได้แล้วดวงการเงินของท่านในเดือนนี้เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐีซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะดีขึ้นแบบก้าวก็โดดแบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทันจนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆได้ตามสบายใจต่อจากนี้เป็นต้นไปเงินทองนั้นจะไหลามาเทมาอย่างแน่นอนการงานของท่านที่เกิดในราศีกุมเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจนเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดีงานประจำก็เด่นงานเสริมก็ดังงานข้างหลังหรืองานข้างหน้าก็พุ่งขึ้นอย่างหนักไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็เกิดความสำเร็จกันไปนหมดทุกอย่างและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆขี้คลายจางหายไปแล้วและหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุดแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านราสีกลุ่มนั้นยังรู้สึกว่าทำยังไงดวงก็ยังไม่ดีดวงยังไม่ขึ้นอาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทําบุญหรือทําทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐานให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นในล่วงเกินไม่ว่าจะอยู่ในอดีตชาติปัจจุบันชาติให้น้อมส่งอัน,นิสงส่งแห่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้นให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วยแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นอยากจะให้ดวงดีอยากจะให้ดวงเฮง อยากจะให้ดวงเปิดให้ตัวของท่านนั้นทำตามนี้ได้เลยให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่าสาธุสาธุสาธุสธัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานมุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะขออนุภาพแห่งคุณพระพุทธขออนุภาพแห่งคุณพระธรรมขออนุภาพแห่งคุณพระสง์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถอดอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินทองใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้หลลอมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกหลานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้นให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถช่างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุไขนิพพานังปัจโยโหตุสาธุด้วยเถินสุดท้ายนี้ขอไวพรในทุกท่านไม่ว่าทุกท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้พบเจอแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุไหนก็ขอให้หายจากโรคภยัยเงินทองไม่ว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนก็จงหลังหลามาเทมาเทวดาที่อยู่ทุกสันฟ้าจงลงมาคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภยัยมู่มานไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาไกลดูไวเถินสาธุสาธุสาธุ